Reno 12 Series 5G นะคะ
ค่ะ
เป็น AI Phone แล้วก็เป็น OPPO AI เครื่องแรกที่ไม่มีแบรนด์ไหนทำได้ขนาดนี้ค่ะ
ยังไงคะมันยังไงคะ
อุ้ยแต่พิเศษจริงแบบถ่ายรูปอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
หลับตาเขาก็ทำให้เราลืมตาได้
จริงปะเนี่ย
โบแบบเฮ้ยแล้วไปเอาตาเรามาจากไหนอะรู้ได้ไงว่าตานี้คือตาเรา
จริงปะเนี่ย เออ
แล้วก็ ที่แบบว่าถ้าสมมติว่าหันเซลฟี่อย่างเงี้ย
เออ
พวกพี่ไม่มีที่ยืนเลยนะคะ
ทำไมอ่ะ
หาย
ลบออกเหรอ
ลบออกได้
แรงเก
เลยแบบไม่ว่าจะเป็นกี่คนก็ตามคือ
ิน
OPPO Reno 12 เนี่ยออกได้หมดเลย
แสดงเขามากับ AI ที่ฉลาดล้ำเลิศเหรอ
ใช่ แล้วไม่ใช่แค่นั้นมีเยอะมากจนแบบโหกรรมการอึ้ง
โอ้
เพราะว่า
มีอะไรอีก
ไม่มีสัญญาณ ไม่มีอะไรก็ตาม ไม่มีแบบ Wi-Fi ไม่มีอะไรก็สามารถโทรหาเครื่องเดียวกันแบบว่าOPPO ด้วยกันได้เหมือนกันใช่
หรอ
แสดงว่าลูกเล่นต่างๆของ
เลิศเนาะ
Oppo นี่มันตอบโจทย์คุณโบว์ เมลดาเลย
ตอบโจทย์มากที่สุดคือฟีเจอร์กันน้ำ
เออ
เพราะ
เพราะว่าทำตกบ่อย ไม่ว่าจะเป็น ชักโครกบ้างสระว่ายน้ำบ้าง
โอ้ย เอ้ย
อ่างที่เขาขุดบ่อก็ทำตกมาหมดแล้ว
เออ
ก็ยังอยู่
เออ
ซึ่งถ้ามี OPPO Reno 12 Series ก็คือสบายเลย
เลิศเกิน สบายปลดล็อกชีวิตเราเลย
ตกได้ลึกแค่ไหน
ลึกแค่ไหนก็เอาอยู่
โอ้
แต่ถ้าไปถึงปลาวาฬว่ายไม่น่าจะไหว
<laughs> ไม่ได้ไปตามเก็บเนาะ
ไม่ได้
เออแล้วมีอะไรอีกความมีความ
อุ้ย
เล่าสิ
จริงๆเยอะมากค่ะ เขากันทั้งน้ำมันอาหารคราบอะไรต่างๆ
เออ
คือสามารถหยิบขึ้นมาเปิดลำโพงก็เล่นต่อได้ ต่อให้จมน้ำนานแค่ไหนลำโพงก็ยังเล่นต่อได้
เออ
ก็คือรูปภาพก็อ๋อมีอันนึงที่เป็นแบบทำเป็นพวกตุ๊กตาเอาหน้าเราไปทำเป็นแบบนักบินอวกาศอย่างเงี้ยอย่างที่เจ๊ทำอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็น
อ๋อ
สามคนข้างหน้าชัดข้างหลังไม่ชัดก็ทำให้ข้างหลังมันชัดได้เพราะว่าเจ๋งดี
โอ้ มันเลิศแบบ
ทึ่งในนวัตกรรมต่างๆของเขาไหมครับคุณ
อะไรล่ะคะ
อึ้งไหม
ทึ่งในนวัตกรรมต่างๆของ
อึ้งมากอึ้งในนวัตกรรมด้วย
เขาหรือเปล่า
อึ้งในราคาด้วย เพราะว่ามาในราคา
เออ
12,999 บาท
ว้าย
แมนเวอร์
แล้วก็ ไม่เกินกว่านั้นก็น่าจะประมาณ 19,000 ไม่เกิน เพราะว่าจะมีทั้งรุ่นแบบธรรมดาก็รุ่นโปร
โอ้ยมัน ถูกและดีเข้าถึงสุด
ถูกและดี แล้วก็มีแบบว่าถ้าเข้ากับเครือข่ายต่างๆ ก็จะมีแบบว่าเขาเรียกว่าผ่อนจ่ายอะไรอย่างนี้ได้ด้วย
ๆส่วนลด
ในราคาที่เข้าใจง่าย แล้วก็ถ้าเป็นนักศึกษามาซื้อ
โอ้
ก็ลดอีก500 บาท
ถูก
นั่งฟังเมื่อกี้เลย
<laughs> ตรงบีฟสุด
อ่ะ
โอ้โหแบบนั่งแบบว้าว
ๆเออ
โอ้โห อย่างนี้เลยอ่ะ
แล้วความรู้สึกที่การได้มาร่วมงานกับ Oppo ล่ะเป็นไงบ้าง
ก่อนอื่นเลยนะคะโบต้องบอกว่าเป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้มาร่วมงานกับทาง OPPO อีกครั้ง เพราะว่าตัวโบเองก็ค่อนข้าง เขาเรียกว่าคุ้นเคยกับ OPPO อยู่แล้วเนาะจริงจังนะต้องจริงจัง
ต้องจริงจัง
ใช่ค่อนข้างถ้าคุ้นเคยนะคะ เป็นอีกปีหนึ่งที่ได้มาร่วมงานกับทาง OPPO ค่ะ แล้ววันนี้ก็ไม่ได้มีแค่โบค่ะ มีพี่เจฟด้วยแล้วก็มีใครนะน้องเลิฟแล้ว
อืม
แล้วน้องมิ้ว
ก็ น้องมิวใช่ค่ะสองคนไม่รู้น้องหรือเปล่าเรียกน้องไปก่อน
<laughs> แสดงว่านอกจากงานวันนี้แล้วก็ยังจะมีอีกหลายกิจกรรมของทาง Oppo เกิดขึ้นภายในปีนี้เลย
ใช่ค่ะมีอีกหลายแหล่กิจกรรมเลยนะคะ Oppo เขาก็จะมีตัวใหม่ออกมาเปิดอีกวันที่18นี้นะคะก็จะได้ชมกัน
เอ อ อืม อ่ะโบฝากหน่อยใครที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนเครื่องหนึ่งที่ตอบโจทย์ทุกอย่างคุณ
สำหรับใครที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนนะคะที่ตอบโจทย์ทุกคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องกันน้ำไม่มีสัญญาณหรือว่างบน้อยหรือว่าอะไรก็ตามตัว OPPO Reno 12 เนี่ยค่ะตอบโจทย์ทุกคนแน่นอนครับ
โอเคครับ
วันเกิดหน่อยค่ะวันเกิดที่ผ่านมาน้ำตาซึมเลยน้ำตาไหล
ก็งงด้วยแล้วก็ดีใจด้วยช็อกด้วยเพราะว่า เขาสามารถเอาคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเลยสักคนมารวมตัวกันได้นะ ทั้งเพื่อนทางช่อง7ที่แบบนัดกันให้ตายสุดท้ายก็ล่มอะไรเงี้ยค่ะคนนี้ก็คือมาได้เลยส่วนเพื่อนๆพี่ๆใน
เออ
ทางกลุ่มฝั่งพี่เล็กเงี้ยก็มาได้แล้วก็ไม่ได้มีแค่แบบคนที่เจอหน้ากันบอกคนที่ไม่ค่อยเจอก็มาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ประทับใจไหมเขาทำให้ขนาดเนี้ย
ขอบใจ ทำถึงมากคุณนะปีหน้าอย่าคาดหวัง
ถามเขาไหมว่าแบบนัดคิวกันนานไหมแต่ละคนเพราะว่าแบบเออยาก
โบอ่ะไม่ได้ถามว่านัดคิวกันนานไหมแต่โบถามว่านัดกันยังไง
เออ
ไม่มีเบอร์ไม่มีอะไรไม่ใช่หรอบอกว่า
เออ
direct IG อะไรเงี้ยแบบไปทักว่าว่างไหมโดยเฉพาะเยจูดี้
เออ
จูดี้จองคันแลน
เออ
มาได้ไง
เออ
คิวยังไม่ว่างเลยปกตินัดกันมีคนนี้เขาจะแบบบ่ายเบี่ยงตลอดว่า
เออ
ฉันต้องไปทำงานต้องไปดูแลลูกสองคนอะไรเงี้ยโบก็มาได้
เออ แล้วเล็กไปหลอกมาได้ยังไง
อันนี้ก็ถามพี่เล็กเลยพี่นางก็บอกว่าพอพี่เล็กทักฉันมาจ้ะ
อ๋อผู้ชาย
เออ
นั้นเลย
ถ้าโบทักไปพี่เดียวเขาไม่ไป
ไม่ว่า
ก็จะไม่ค่อยตอบ
โอ้โ
ก็จะ
กี่ชี
ห
แบบรับบทยิงหน่อย
เออกี่ชีวิตครับโบงานวันเกิดคุณ
วันนั้น น่าจะ20อยู่ค่ะ
อืม
ไม่คิดไม่ฝันว่าเราจะมีเพื่อนถึง20คน
ทำไม
มัน
แบบเฮ้ย
มันเกินฝันเหรอ
มันเกินฝันที่ไม่กล้าฝันว่ามีเพื่อนเยอะเหรอวะเนี่ยอย่างไม่น่าเชื่อ
เออ
รู้สึกพิเศษขึ้นในทุกๆปีไหมครับโบความพิเศษ
ปีนี้จริงๆจริงๆพิเศษมากแม่เพราะว่า
อืม
ทั้งเพื่อนมาครบทุกคนด้วยค่ะแล้วก็ มีของขวัญทางลูกค้าต่างๆแบบสินค้าต่างๆทุกอย่างคือได้ดอกไม้เยอะมากเค้กก็หลายก้อนมากแบ่งแจกจ่ายกันทุกคนเลยแบบขอบคุณมากๆเลยค่ะที่แบบยังไม่ลืมโบว์เมลดาคนนี้นะคะ
อืม
กี่คนเออ
พี่เล็ก อย่างพี่เล็กก็คือดอกไม้ช่อแบบโตมาก
ใช่
ใช่มีทั้งช่อโตด้วยอันนั้นคือพี่โยนี่ล้วนทั้งช่อเลยโบก็แบบตอนแรกอะเห็นวางข้างๆแล้วก็แบบอะไรวะเนี่ยแล้วก็เฮ้ยหูใหญ่มาก
เออ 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 เดี๋ยวนี้พ่อโต
พี่โยนี่ใหญ่ๆเลยใช่แต่จริงๆของขวัญจริงๆของเขาคือรูปภาพค่ะ เขาไปสั่งทำกับ เขาเรียกว่าศิลปินชาวต่างชาติท่านนึงที่เขามาอยู่ไทย
เออ
เขาชื่อโรเบโตหรืออะไรสักอย่างนี่แหละหนูก็จำไม่ได้แต่อยากรู้เดี๋ยวทัก DM มาเดี๋ยวบอกนะคะ
เออ
เออ
คือเขาไปร่วม collab ด้วยกัน แล้วก็เป็นแค่
ค่ะ
masterpiece นี้อันเดียวอย่างเงี้ยให้แกทำให้เลย
แล้วเป็นรูปของโบ
ไม่ค่ะ เป็นตัวการ์ตูนญี่ปุ่นที่ชอบคือ
อ่
อ๋อ
ปกติเขาจะทำตัวการ์ตูนฝรั่งเนาะพวกแบบ
า
หุ่นยนต์พวกกันอะไรอย่างเงี้ยแบบฝรั่งไปเลยอะอันนี้คือขอ request ว่า ให้เป็นแบบจีบีได้ไหม เคยดูไหม
อ๋อ
เพราะว่าเราอะโตมากับจีบีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็
อ่า
ตอนแรกที่เคยคุยกันเขาบอกว่าไม่รู้จักเลยบอกว่าลองไปดูดิ
เออ
แบบดีนะ this one very good นะ
เออ
อืม
เขาก็ไปดูเขาก็โอเคเข้าใจเรื่องราวว่าเป็นยังไง
เป็นรูปเดียวในโลกไหมครับโบขา
ตอนนี้เป็นรูปเดียวในโลกค่ะ
เลิศเออ
เป็นตัวละครจิบลิเนาะ
ฮะ
เป็นจากเรื่องจิบลิจากจิบลิเนาะ
จาก ใช่จากจีบีชื่อกิจีจี้ค่ะกิกี้
ชื่อเรื่อง อ๋อ กิกกี้
KIKI เป็นแม่มดที่มีแมวสีดำตัวนั้น
แม่มด อ่า
โบรู้สึกไงบ้างกับการที่แบบว่าพี่อเล็กอ่ะเขาจะเสิร์ฟดอกไม้ทุกงานที่โบไปเลยอย่างงานนี้เขาก็เสิร์ฟคุณใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะ
อ๋อ
เออ
มันดีจังวะ
โบต้องเปลี่ยนของชอบไหมเพราะว่าโบบอกว่าชอบดอกไม้เขาก็หาแต่ดอกไม้มาให้
เออ เผื่อแบบว่าบอกตรงนี้เผื่อได้เงินได้เงินได้ทองอะไรเงี้ย
เผื่อได้เงินได้อะไรอย่างอื่นอย่างนี้
อ๋อได้เงินได้ทองรอแต่งงานก่อนแล้วกัน
โอ้
แต่ว่าเบิ้มกรีดแล้ว
คุณเบิ้มคิดอะไรก่อน
เพื่อแบบดอกไม้เงินดอกไม้ทองอะไร
อ๋อทำให้เราอ่ะอันนั้นก็น่าสนใจนะคะจริงๆก็ชอบเหมือนกันเพราะหอมหอมเงิน
เออ หอมเงินกินเงินมันหอมหวาน
เออ
ชอบเทาๆอะไรแบบนี้ใช่ไหมเทา
ใช่ชอบรองเท้าแบบ
เป็นโทนสีไหนดีคะถ้าเป็นช่อเงิน
คือ โอ้ยติดม่วงก็ได้ค่ะติดแดงก็ได้
ติดติดม่วงติดเทาไหมคะ
ติดเขียวได้เลยแบบตะเขียวคอใหญ่
แล้วถ้าติดเขียวอ่ะ
เออ
<laughs>
ๆดี
งานหน้าเปลี่ยนเป็นช่อเงินก็ได้เนาะ
ใช่หรือจะเป็นกุหลาบทองคำ feel นั้นแต่หนูไม่กดดันนะคะพี่ให้อะไรหนูก็ชอบ
เออ
<laughs> กุหลาบทองคำ
ให้ ไม่ แต่โบก็บอกเขานะว่าทุกปีให้น้ำแร่ก็โอเคอะไรเงี้ย
เออ
ชอบได้มาแต่เด็ก
ยังชอบน้ำแร่อยู่
ชอบชอบมากเอามาเป็นลังเอามาแบบทั้งโกดังก็ได้
เออ
อย่างเวลาดอกไม้ช่อโตไปแต่ละงานเนี่ยเรามีแบบว่าส่องดูไหมว่าแต่ละดอกในเกสรมันจะมีอะไรหรือในดอกไม้มันจะมีอะไรซ่อนอยู่อย่างเงี้ย
มันมีอะไรซ่อนอยู่ไหม
อ๋อเราต้องทำใช่ไหม
ใช่
เผื่อมันมีไง
เออเนาะ
เผื่อแบบ
เพื่อเขาก็ตั้งใจเซอร์ไพรส์แล้วแหละแต่
เออ
เขาเก็บกล่องอะไรไว้อยู่ในนั้น
คือคุณไม่ดูอย่างเงี้ย
คือถ้าจะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์กว่าคือไม่เจอ
ว้า
ไม่รู้ หรือว่าซ่อนในเค้กกิน
เออ
ก็คือรอขับถ่ายเท่านั้น ไม่เจอแน่นอนเพราะไม่รู้ว่าเซอร์ไพรส์แบบ
เออ
เออไม่รู้จริง
ยังไม่มีความรู้สึกต้องทำแบบนั้นใช่ไหมยังไม่ต้องแบบ
ๆอย่างแต่ทำเล็บทุกวัน
เออ หรอ แล้วเหรอ
นี่เรานี่นะเออ
เริ่มทำเล็บแล้วเหรอ
ทำเล็บแล้วก็มีแบบเอ้ยว่างพอดีเออ
เออ
เออ
เพอเจอ
อ๋อพยายามไม่ใส่นิ้วซ้ายเออ
เออ
แต่เพื่อนๆก็แซวนะวันเกิดแบบพี่อะไรก็จัดใหญ่แล้วแล้ววันอื่นจะจัดใหญ่ขนาดไหน
ไม่ละคือวันเกิดทุกคนถามว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จริง จะมีอะไร
พาเพื่อน
มีอะไรหรือ
หรือเปล่า
มาเยอะขนาดนี้คืออะไรคือ
เปล่า
เออ
อะไรโบก็แบบ ไม่รู้ บอกว่าเฮ้ยพี่ อะไรเนี่ยจะแบบ It's a beautiful night หรือ
เอ
เออเออ
เปล่า
อ
เออ
เออ
แล้วมองป้อมสายตามองป้อม
จะแมรี่ยูหรือเปล่า ผู้จัดการไม่ค่อยพอใจ
ไม่มีอะไรหรอกไม่
เออ
ผู้จัดการเขาก็รู้ค่ะว่าเขาก็คุยกับพี่เล็กไว้แล้วแหละว่าควรจะเป็นเวลาไหนที่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ แต่คือนาทีนั้นเราก็แอบลุ้นหน่อยเพราะว่าเพื่อนครบทุกอย่างครบ
เราไม่ค่อยลุ้นเพราะหนูแซวพี่เล็กปกติอยู่แล้ว
อ๋
เออ
อย่าบอกอย่านะ
อ
เออ
ไม่ใช่ว่าเพลงเปิดแค่มีเธอข้างๆไม่ได้นะ
เออ
หนูเตรียมเลยแบบถอดให้หมดแล้วก็อ๋ออย่าง
เออ
ไปแล้วเธอรู้ทันเขาหมดทุกอย่างเขาจะ
นี้เลย
เอาวิธีไหนมาเซอร์ไพรส์เธอล่ะ
มีพี่เล็กค่อนข้าง น่ากลัวเรื่องการวางแผน
เออ
หรอ
ใช่เป็นคนแบบ โอ้เซอร์ไพรส์เก่งค่ะเซอร์ไพรส์เก่งนับถือเลย
หรอ ก็คือยังไม่อยากคาดหวังไปว่าแบบจะต้องเจออะไรใช่ไหม
ไม่คาดหวังผู้พี่หนูก็พูดไปเรื่อยไปเปื่อย หนู
แต่มั่นใจว่าถ้าสมมติถึงวันนั้นจริงอ่ะเขาคงไม่เล่นเล็กๆแน่นอนต้องเล่นใหญ่แน่นอน
เออ
ไม่คาดหวังละกันถ้าคาดหวังมันจะผิดหวัง
สำหรับอเล็ก
เขาอาจจะเป็นแบบ feel แบบว่า ถ้าขอกันจริงๆอาจจะขอกันเงียบๆหรือเปล่ามีแค่แบบ
อ่า
4-5 คนให้มันเป็น moment
ไม่น่านะเออ
เลยกะ
เลยกัน
ไม่หรอกไม่หรอกอย่าคาดหวังสุดท้ายแล้วอนาคต อาจจะหกล้มเลิกรากันไปก็ได้
โอ้
ไม่สิ
โอ
สัจธรรมชีวิต
้ยทำโอ้ย
เออ เออ
สัจธรรมชีวิตสุด
ใช
เอ่อ
ทุกอย่างมันมีเกิดและมีดับอย่าคาดหวังแล้วเราจะไม่ผิดหวังนะคะ
ๆนี่เราใส่ชุดขาวไปด้วย
เออ
แล้วก็มีเสียงทำซาวด้วยนะคะตรง
เออ
ช่วงนี้มาซะด้วย
ใส่เองเลยนะ ใส่ซาวเองเลย อาโบอีกเรื่องหนึ่งที่ล่าสุดก่อนวันเกิดใช่ป่ะที่ไปทำบุญที่บ้านเขียวมาด้วย
อ๋อใช่
เออ
เออ
ค่ะ
นั่นคือแก้บนหรือยังไงคะ
คุณ
ก็จริงๆโบไม่ได้บนแต่ว่าโบแค่บอกกล่าวว่า ถ้าประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจหรือว่าประสบความสำเร็จจริงๆอะไรเงี้ยไม่ได้บอกว่าเขาต้องเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยค่ะ แค่บอกว่าเดี๋ยวจะเอาของมาทำบุญให้แล้วก็จะทำบุญใหญ่ให้อะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้แบบใหญ่ขนาดนั้นเพราะเราก็ไม่ได้ระบุชัดเจนเลยขนาดนั้นก็คือเอาของไปถวายเอาธูปไปไว้เอาผลไม้ไปให้แล้วก็ นั่นแหละค่ะ
อืมแต่มีเขียนชื่อโน้ตเป็นชื่อตัวละครด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เขียนขอบคุณบ้านหลังนี้ทำให้เกิดเรื่องอนงขึ้นมาและทำให้ทุกคนชอบในตัว
เออ อืม
ละครตัวนี้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมตอนไปหาเขาอีกครั้งหนึ่งมีความรู้สึกพิเศษอะไรเกิดขึ้นกับเราไหมคะ
โอ้กลัวอยู่แล้วฮะ
กลัว
ขนลุกอยู่แล้วเพราะว่าบ้านเขียวเขาก็จะมีทั้งประวัติที่เกี่ยวกับร5เนาะแบบว่าร5เคยมา
เออ อืม
เขาเรียกว่าถ้า คำพวกเราเลยก็คือเคยมานอนพัก
อ่า
อืม
แต่คำราชาศัพท์นึกไม่ออกจริงขอโทษครับ
สภาพ
อืมขนลุกทุกครั้ง
ประภาพเหรอ
เออ
เออนั่นแหละค่ะขอใช้คำ ของหนูแล้วกันก็คือเคยมาพักผ่อนที่บ้านหลังนี้อะไรอย่างเงี้ยก็คือจะมีเรื่องราวค่อนข้างเยอะอยู่
มาเคยมาพักผ่อน
อืมดีใจขนาดตอนนี้หนังก็ยังไม่ยังอยู่
ไม่ออกจาก
ยังอยู่ในโรงเลย
ในโรงอยู่
ใช่อยู่นานมากแล้วก็ยังมี
เออ
ที่แบบ ไม่ได้แบบว่า2-3โรงคือมี4-5โรงแบบทุกเวลาอะไรเงี้ยแบบ
อืม
ขอบคุณมากๆเลยแล้วตอนนี้ก็ไปต่างประเทศแล้วด้วยก็จะมีคนแท็กมาใน
อ่า
Instagram ด้วยค่ะว่าแบบเป็นภาษาแบบว่าฟิลิปปินส์อะไรเงี้ยค่ะเวียดนามอะไรก็คือเริ่มมาแล้ว
มีได้อัปเดตยอดล่าสุดบ้างหรือยัง
ที่รู้มาล่าสุดก็คือตอนฉลองตอนนู้นก็คือ
170
130ตอนนี้ 170ไม่รู้
130
ไม่รู้
130
สาธุไว้ก่อน
แต่เกินแล้วแต่เกินมาแล้ว
เออ
เกินไปแล้วมั้งคะ
เออ200 ล้านก็พร้อมที่จะ
โอ้สา
เออ
ธุ
ตอนนี้ต่างประเทศกี่ประเทศแล้วครับโบ
น่าจะประมาณ
ที่โบรู้ที่โบ
6-7 ประเทศนะคะ
เออ
ประมาณนั้นที่เคยพูดไปน่าจะ
ฟังสุดๆอ่าโอเคนะ
เออ โอเคครับคุณ ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่นะ
28ป่ะ
เป็นความลับจักรวาลค่ะ
เฮ้อ
มารู้อายุอะไร
search Google ก็เห็น
ไป search แล้วก็เงียบเว้ย
อุ้ยเราไม่ได้ถามทริปเกาหลีนางเลย
ยังเด็กอยู่ยังเด็กอยู่
ก็เมื่อกี้บอกแล้วบอกมาแล้ว
เอาพรุ่งนี้พรุ่งนี้
หรอ ออกงานบ่อยจังวะ
ทำเงินเก็บเงินชุบตัว
ทำเงิน ทำเงินให้เบิ้มด้วย
ทำกัน